สวัสดีครับพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ FC บอสโจ FC หลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับ FC คายอ้อครับผม ครับ ในคลิปนี้มาต่อกันนะครับ ในคลิปที่ 2 ของวันจันทร์ วันนี้นะครับที่เสริมไทยคอมเพล็กซ์ โรงภาพยนตร์ที่เสริมไทยนะครับ ก็มีนัดกันกับทางนักแสดงดารานักแสดงคายอ้อบอสโจอุ๋งอิ๋งพ่อโจอุ๋งอิ๋งกับนักแสดงนะครับบ่ว่าสิเป็นออมแอมอีแหววนะครับ และก็ไอเคนนะครับ ซึ่งพระเอกของเรื่องนะครับ คือเน็กนฤพลนะครับเอามีนัดกันบ่าย 3 โมงนะครับ ที่บอสโจเพิ่นได้โพสต์ไว้ เป็นจังไดแน่ครับพ่อพ่อแม่ FC ผู้ใดได้เบิ่งคายอ้อแน่แล้วเม่นคุยกันได้นะครับ ซึ่งเข้าโรงภาพยนตร์ตั้งแต่วันพฤหัส ศุกร์เสาร์อาทิตย์ 4 วันครับ 4 วันทะยานเข้าสู่ 50 ล้านผู้ใดไปเบิ่งแล้วมาคุยกันได้นะครับ ผมนะเมื่อวานนี่เป็นรอบที่ 3 จังไหนรอบที่ 3ที่ครับ มือแรกยังแบบดูมันยังตื่นเต้นมีบางจังหวะที่เฮายังเบิ่งบ่ทันหรือยังบ่กล้าเบิ่งนะครับเอามือที่ 2ก็ขอไปเบิ่งฉากเบิ่งจังหวะที่เรายังไม่ดูคักบัดรอบที่ 3 เมื่อวานคือเบิ่งรายละเอียดเบิดเลยครับบัดนี้ว่าเป็นหยังคือได้เฮ็ดออกมาแบบนี้ การดำเนินเรื่องคือเป็นลักษณะสืบสวนสอบสวนแบบนี้นะครับ ก็เลยเบิ่งเมื่อวานเป็นรอบที่ 3 นะครับ ซึ่งมื้อนี้ช่วงจักบ่าย 3นะครับ ช่วงจะเลิกงานพุ่นแหละ เพราะว่าจะเข้าไปที่เสริมไทยคอมเพล็กซ์อยู่นะครับ กับการพบปะ FC กับนักแสดงของทีมงานนักแสดงคายอ้อ และก็ผู้สร้างของคือบอสโจนะครับ ผู้ใดอยู่ใกล้น้องๆนักศึกษานักเรียนนักศึกษามหาสารคามให้การต้อนรับอย่างดีนะครับ ซึ่งผมไปถ่ายเก็บบรรยากาศ 2 วันแล้วอยู่หันนะครับ ถือว่าสารคามให้การต้อนรับอย่างดี ส่วนกาฬสินธุ์ครับเมื่อวานนี้ผมไปเก็บภาพบรรยากาศมา ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ใหม่ของพี่น้องชาวกาฬสินธุ์ก็ว่าได้นะครับ ทั้ง เด็ก นักเรียน นักศึกษาวัยรุ่น แล้วก็ พ่อๆแม่ๆผู้สูงอายุ ก็พร้อมใจกัน เข้า มาสนับสนุนหนังอีสานบ้านเฮาคือ ภาพยนตร์คายอ้อนะครับถือว่าเป็นปรากฏการณ์ ใหม่ของชาวอีสาน ที่ผมออกมาเว้าในคลิปนี้คือก็ยินดีกับทางผู้สร้างคือบอสโจ ทะยานเข้าสู่50ล้าน ถือว่า ถึงแม้ช่วงสถานการณ์แบบนี้นะครับ เหตุการณ์บ้านเมืองเป็นแบบนี้ยังสามารถไปได้แบบผมว่าถือว่าก็สำเร็จนะครับประสบความสำเร็จอยู่จังไหนผู้ใดบ่คันให้เบิ่งก็ขอเชิญชวนนะครับประชาสัมพันธ์แจ้งเชิญชวนต่อๆกันนะครับเอาเฮ็ดคลิปนี้ไว้ช่วงเที่ยงๆนะครับ ช่วงเที่ยงๆออกมากินข้าว เดี๋ยวจะลงคลิป นี้ให้พ่อแม่ FC เบิ่งถึงบรรยากาศที่ทางหนุ่มซอเองนะครับได้ไปเบิ่งเนาะได้ไปเบิ่งได้ไป ชมมา อยากให้ไป เบิ่งครับเมื่อวานถามลูกชายว่า10ให้เท่าไหร่ลูกความน่ากลัวฉันเพิ่นว่า10ให้ เต็ม10ให้100เพิ่นว่าผมเฮ็ดช็อตสั่นอยู่พามันไปกินข้าว เพิ่นว่าโอ้น่ากลัวมากครับพ่อว่าซั่น เด็กน้อยนะครับเนาะฉากจังหวะ ตอนแรกเพิ่นว่าจะเบิ่งบ่ครบพุ่นล่ะครับพ่อผมกลัวผมจะออกเพิ่นก็เลยว่าเอางี้พ่อจะรู้ว่า ยายตาแดงนะออกตอนไหนเดี๋ยวพ่อจะปิดตาให้ ให้ผมปิดหูนะลูกเพิ่นก็ปิดหูยามสิออกมา ก็เบิ่งจนครบแต่ฮอดยามตลกว่าซั่นเพิ่นก็หัวแฮงกว่าหมู่พุ่นในโรงหนัง นะครับอยากให้ไปเบิ่งครับอยากให้ไปเบิ่ง คือเรื่องกับประมาณว่า คายอ้อนะครับคายอ้อก็คือกฎที่ทุกคนต้องเคารพนับถือผู้ใดเฮ็ดผิดกฎ กับผลสุดท้ายผลตอบรับก็คือดังที่ เว้าไปหลายเดี๋ยวสิหลุดออกมาหลายนะครับแต่เม่นมาคุยกันได้ไผไปเบิ่งแล้ว ผิดกฎออกมาถ้าเฮ็ดผิดกฎก็คือก็ได้รับสิ่งที่ไม่ดีนั่นแหละครับแต่ถ้าเฮ็ดดีแล้ว ครูบาอาจารย์คายอ้อเพิ่นก็ปกปักรักษา ให้ เฮงๆปังๆเอาประมาณนี้แหละครับประมาณนี้แหละ นะครับส่วนการเดินเรื่องมีฉากที่ตื่นเต้นเร้าใจ สิออกตอนใด ยายตาแดงนั่นคือไผอ้าวจังซี่แหละครับจังน่าสิไปติดตามเนาะครับก็ฝากให้ไปติดตามชม ถือว่า หลายๆมุมมองครับบางคนก็อาจจะยังมองอีกแบบหนึ่งก็บ่เป็นหยังครับเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลนะครับมุมมองหลายๆคนก็มองบ่คือกันแต่สำหรับผมแล้วคิดว่า เกินคาดนะครับ คือจั่งผมเคยบอกไว้ว่า ผมไม่คิดว่าจะออกมาได้ขนาดนี้ หมอลำทำหนัง ผมก็ว่ามันสิเป็นอ่อมๆ เป็นหมอลำจ๋า เว้าเรื่องลำเรื่องนั้น แต่คำว่าแต่เรื่องนี้ดำเนินเรื่องนี้ก็คือ เหตุการณ์เกิดขึ้นในวงหมอลำ วงวงหนึ่งคณะหนึ่ง ศิลปะการแสดงของอีสานบ้านเฮาหมอลำก็สิมีเรื่องครูบาอาจารย์มานะครับ ก็เลยมีคำว่าลบหลู่อาถรรพ์นะครับ คือเพิ่นว่านั่นล่ะ บ่เชื่อบ่เห็นบ่แม่นว่าบ่มีนะครับ เอาอยากให้ไปเบิ่งนะครับเด้อทะยานเข้าสู่ 50 ล้านแล้วนะครับฝากพ่อๆแม่ๆ FC ไปสนับสนุน แล้วก็อย่าลืมครับ ช่วยกันดันกันแชร์นะครับ กับเพลงลูกสาวเพลงอีหลาน้อย ตอนนี้ 20 มาแรงแม่นบ่ครับ20 กว่าๆผมเบิ่งช่วงหนึ่งว่า25อ่ะ25 25 มาแรง ตอนนี้ได้เท่าใดแล้วก็เม่นมาคุยกันเพชรชาวดินนะครับ ปล่อยออกแล้วทางช่องสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดตั้งแต่ 8 นาฬิกา2โมงเช้านะครับ ตอนนี้ก็ติด 20 กว่าๆนะครับ ผมเบิ่งช่วงนึง25 มาแรงบ่นะเอาจังไดก็ดันๆช่วยกันให้ไปคู่กันเลยนะครับ ทั้งเพชรชาวดินแล้วก็เข้าโรงภาพยนตร์ไปชมภาพยนตร์คายอ้อเฮาเบิ่งคายอ้อแล้วแล้วออกมาเดินทาง ก่อนสิไปคายอ้อเดินทางขับรถก็ฟังเพลงเพชรชาวดินเข้าเบิ่งหนังแล้วก็รีวิวคุยกันนะครับ ว่าเบิ่งเป็นจั่งใดก็เปิดเพลงเพชรชาวดินของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งฟังในรถไปนำนะครับ ในวงเสวนาคุยกัน เอาเนาะเดี๋ยวจังไหนวันนี้เจอกันนะครับที่เสริมไทยคอมเพล็กซ์กับทีมดารานักแสดงคายอ้อ ที่โรงภาพยนตร์เสริมไทยคอมเพล็กซ์มหาสารคามครับตามกำหนดการที่บอสโจเพิ่นลงไว้โพสต์ไว้ก็ตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกาบ่าย 3 โมงเป็นต้นไปนะครับจังได้เจอกันที่เสริมไทยคอมเพล็กซ์มหาสารคามนะครับ กับคายอ้อแล้วก็อย่าลืมนะครับ รับชมรับฟังเพชรชาวดินของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง รัตนาพรเพชรบ้านแพงนะครับ เอาคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมที่ติดตามทางช่องสอหนุ่มทะเบียน JO1 Official ครับ สวัสดีครับ